มาเต้นมาเลย
พี่จะพาน้องสาวบิดแว้นแว้นแว้นบิดแป้นแป้นแป้นไปกับมอเตอร์ไซค์พี่จะพาน้องสาวบิด120บิด130เอาให้น้องพอใจถึงรถที่ไม่นะจะไม่ยอมให้ใครแซงเตียซื้อแกง บิดแป้นแป้นแป้น
หน้ามึงก็เก่าอยู่แล้วมึงเต้นเก่ากว่าหน้าอีก ไม่น่าออกกับกูเลย เต้นให้มันวัยรุ่นเนี่ยเขาเต้นสวยจะตายหัวหน้าเนี่ย
เอา
ดนตรีมา
มันไม่เหมือนตรงไหนอะเอา
เต้นให้สวยเขาจะได้ไปกับเรา
พี่จะพาน้องสาวบิดแป้นแว้นแว้นบิดแป้นแป้นแป้น
ว่าพี่
โอ้ แก่ทั้งท่าเต้นทั้งหน้าเลยเนอะ
เขาเต้นไม่เป็นหรอกผีเสื้อเพราะว่าเพลงนี้เขาเกิดไม่ทัน
แล้วก็เต้นเพลงอะไรอ่ะ
เพราะพวกหนูเป็นเด็กหนูเต้นเพลงจ้าทิงจา
โอ้โห มานี่ไอ้หนู ขอบคุณนะครับ เต้นไปอย่าหยุด
โอ้โหดูท่าจะนานแล้ว
มานี่มานี่บิดมอไซค์มานี่เนี่ย
ไปรับรางวัล
คุณแม่วนิดานะ ขอบคุณนะครับ
โอ้ยเดี๋ยวเจอคิดตันเลยเว้ย